สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ อ่ามาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่า เออ ไม่อยากเขามาพยายามนะ จะไปไหนก็ไป เพราะคุณรู้สึกว่าให้มันจบแบบนี้ไปดีแล้ว ให้เขาได้รู้ซึ้งสำนึกในสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณนะฉะนั้นเขาคุณเองก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปสนใจ แต่บางมุมคุณก็ไม่แอบสงสารเขาด้วยเหมือนกันนะครับนะ แต่คุณมองว่าคุณเลือกความสุขของตัวเองณปัจจุบันดีกว่า เรื่องงานเรื่องเงินหรือคนใหม่ๆที่ฉันไม่สนใจคบหาดูใจอยู่นะครับ แล้วก็ ตอนปัจจุบันนะเนาะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ปัจจุบันเนี้ยคุณเองก็มีความสุขดีเรื่องงานเรื่องเงิน หรือไม่ก็เรื่องคนใหม่ๆที่คุณไปคบหาดูใจอยู่ อีกใจหนึ่งคุณก็มีแอบสะใจเขาด้วยเล็กๆด้วยเหมือนกัน เพราะเขาก็เองก็ดูไม่มีความสุขดี แต่เพียงแต่ว่า คุณเองก็ไม่ได้อยากกลับไปหาเขานะ คุณมองว่าตอนนี้จุดยืนที่คุณอยู่มีความสุขดีแล้วนะครับ พอได้เห็นหน้าเขาอะที่ทำตัวเหมือนปกติแต่ในใจค่อนข้างทุกข์เนี่ยคุณก็แอบ แอบสะใจนิดๆ นะ และอีกใจหนึ่งก็ยังอยากให้ได้ยินคำขอโทษจากเขาอยู่นะครับนะ คุณค่อนข้างอารมณ์ค่อนข้างหลากหลายค่อนข้างสับสนมากๆเลยในในณปัจจุบันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับตัวเขาแต่เขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาเองคงจะไม่สามารถทำให้คุณใจอ่อนได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจ ลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอะ แต่ก่อนอะเคยคิดเขาเคยคิดกับเขาว่าเป็นว่าเป็นรักระยะยาวเป็นความมั่นคงในชีวิตแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าการไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้แต่ก่อนคิดว่าจะอยู่ไม่ได้แน่นอนแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะเหมือนคุณรู้แจ้งว่าไม่จำเป็นต้องมีเขาในชีวิตก็ได้นะคุณก็รู้สึก happy ดีแล้วก็รู้สึกว่า ชนะเขาอะนะเนี่ยฉันชนะเขาแล้วเนี่ยเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นยังไงล่ะตอนนี้ มาเสียดายฉันมานู่นนี่นั่นฉันแต่ก่อนไม่เคยเห็นนะเห็นค่าฉันเลย แล้วก็เขาล่ะเนาะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณนะครับ เขาเองอะก็ยังอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขาอยู่นะครับคุณยังมีเยื่อใยกับเปล่าเพราะบางครั้งบางทีอะ มันเขาสับสนในทุกพฤติกรรมของคุณบางครั้งบางทีครับคุณก็ดูเหมือนทำจะทำดีกับเขาแต่บางครั้งบางบางครั้งบางทีเนี่ยคุณก็เหมือนทำตัวไม่สนใจไม่แคร์เขาฉะนั้นเขาค่อนข้างสับสนเหมือนกันว่า เขาก็มองว่าเขาควรจะทำตัวยังไงดีนะค่อนข้างว่าเขาจะได้ตัดสินใจถูกได้อย่างถูกต้องแต่จริงๆอะเขาเองก็ยังอยากได้ความรู้สึกดีๆจากคุณอยู่ เพียงแต่ว่ารู้แหละว่ามันเป็นไปได้ เป็นไปได้โดยยากจริงๆนะครับ เอาล่ะมาดูกันเนาะว่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดูหนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยหนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมช่วงนี้ชาวกรกฎไปสนใจเรื่องการงานการเงินเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจอยู่ นะครับแต่ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างมีความเหนื่อยนะค่อนข้างมีความเซ็งว่าหลายๆอย่างเนี่ยไม่ค่อยเป็นได้ดังใจในในส่วนของอาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเกิดขึ้นเขาเองช่วงนี้ก็รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเซ็งเหมือนกันเขาเองก็จะมีปัญหาชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องส่วนตัวของเขาที่เข้ามานะแต่เพียงแต่ว่าเขาเองอาจจะได้ตามดูคุณอยู่ดูอยู่ดูคุณอยู่ห่างๆแต่เพียงแต่ว่า เหมือนเขาจะห้ามใจเหมือนดูไปเรื่อยๆคุณเขารู้สึกว่าเออไม่เอาดีกว่าต้องห้ามใจไม่อยากสนใจคุณแล้วเกิดขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาห้ามได้ไหมก็ห้ามไม่ได้หรอกก็ยังแอบตามดูตามส่องอยู่ว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณเองก็รู้ดีไหมว่าเขาตามดูตามส่องคุณก็รู้ดีแหละนะครับ แล้วก็ช่วง แปดถึงสิบห้า สิงหาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะแปดถึงสิบห้า สิงหาคมนะครับช่วงนี้นะ เหมือนเอ่อสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดอะไรไว้หรือทำไม่ดีกับคุณไว้หรือเคยทำอะไร ที่มันอาจจะเป็นความลับเขาสมัยก่อนนะที่เคยทำอะไรไม่ดีไว้นี่เขาจะเปิดเผยออกมามันทำให้คุณรู้สึกแบบโมโหมากๆเลยนะแม่งอะไรวะ เพิ่งมารู้ตอนนี้โง่แล้วหงุด โกรธแล้วหงุดหงิดมากๆเลยนะครับแต่เพียงว่าคุณจะไม่แสดงอาการอะไรได้แต่เก็บความโกรธไว้อยู่ในใจเขาเองก็รู้สึกว่า เออโดนเปิดเผยความลับแล้วก็รู้สึกเซ็งๆด้วยเหมือนกันนะครับนะแต่เพียงแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็จะไม่ค่อยยอมรับผิดเขามองว่าเอ้าในเมื่อคุณไม่สนใจเขาแล้วคุณจะมาโกรธเขาทำไมนะเขาจะคิดอย่างนั้นแต่คุณภายนอกทำตัวปกติทุกอย่างแต่เก็บไปแค้นสุมทรวงเรื่องอดีตเอาไว้ที่เขาเคยทำอะไรไม่ดีเอาไว้เนี่ยจะเพิ่งมารู้ตอนไหนเนี่ยจะไฟเป็นไฟสุมทรวงมากๆเลยนะครับนะช่วงนี้คุณจะค่อนข้างอยากฟาดฟันเขามากๆเลยเขาเองก็จะจะรู้เหมือนกันว่าเขาคุณอยากฟาดฟันเขานะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ